เราสามัคคีทีมเขาเริ่มแตกความสามัคคีแล้ว
ไม่ก็เมื่อกี้มาสเตอร์บอกว่าขอสักเกมหนึ่งไง ให้มันดีใจเดี๋ยวมันจะเป็นโรคซึมเศร้า
งั้นใครไม่อยากวิ่งไปยืนอยู่เป็นเพื่อนคนหนึ่งไป ไปเลยบอกแม่ยิงสามแต้ม
อ่ะผมไม่ผมไม่อยากวิ่งแล้วผมเก็บมาแล้ว
เออยืนเป็นเพื่อนคนหน่อย
ผมไม่อยากวิ่งมันไม่ไหวไม่ไม่
ไหวไหม
สลับเข่ามากวยแก่
อ่าน อ่านตามแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยโอเคปะ ไม่ไหวทำไม่ทันหันเรียกพี่นะ
ดียิงเลย
โอ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไป
ไปเล่นไปเลยเราเอามัน
อ่านเซต
ไอ้ใครปิดได้นะ
อ่านรับกูเนี่ยแหละกูเห็นทิศทางแล้ว
เห็น
ไปเดี๋ยวไปต้น
เวททิศทางแล้ว
ไอ้อันเพื่อนบอยปิดอันไว้เพื่อนบอยเออปิดอันไว้
อ่านรับบอล
rebound เลย rebound rebound จ่าย
มาเหรอมาเหรอ
อะไรอะไร
โอ้ยแรงโอ้
เฮ
้
ย
ย สายตัวหนึ่ง
ดูชุดเองชุดเองชุดเองตรงนี้
สวยว่ะ เอ้
โอ้
ยของแท้ของแท้ ของเท่าของเท่าดูไว้ปิดไว้ปิดไว้อย่าให้ยิง
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พลาดพลาดพลาดเรียบร้อย
ให้ไปให้ไปให้ไป
สวยอัน
เอาเลย โอ้ยฟังฟังฟัง เอาเตอร์เอาเตอร์
เตอร์ฟาว
เอาเตอร์เอาเตอร์เล่นอย่างไร
เจอแม่งเกือบหลุดแล้ว เข้าเกือบไปหวัดแล้ว
ไม่ผมอยู่ข้างล่างเขาเมื่อกี้
ใช่
จะเจ็บไหมมาเตอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยกันช่วยกันบอกไว้เออ
ผ่านกล้วยเก่าๆไป
ดีมากพี่ หลังไปเลย นั่นแหละ
อันตัวสาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไป พี่เบ่งไม่ได้นอนแน่เลยว่า
พี่พลออกเองพี่พล ไอ้พี่พลเห็นพี่หนึ่งออกเอง
ใช่ไหมพี่เบ่ง พี่เบ่งไม่ได้นอนแน่เลย
จะหลุดมือว่ะ โทษโทษ
สวย เดี๋ยวมา
ดีๆเก็บดีๆ
rebound rebound rebound
ทันเท่าไหร่ ห้าสอง
ยังไงไอ้ผมหนึ่งลูก
หนึ่งลูก
ใช่เราเราเราน่าจะเจ็ดถ้าไม่เจ็ดเราก็หกอ่ะมีสามใช่ไหมล่ะ สองอ่ะ
เล่นจริงแล้วเล่นจริงแล้วเลยพี่ นี่ของแท้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
หลังเข้าอ่านว่างอ่านว่าง
ดูอย่างเดียวดูอย่าให้ยิงอย่างเดียว
อ่านตั้งดีๆกั้นหายใจยิง
ดูไว้ไม่ต้องทิ้งบอลมาไม่ต้องทิ้งบอลมา
สวย
กลางกลางคนมาเออ ดูคนไว้ดูคนไว้ไม่ต้องทิ้งคนมา เออ เติมเติม สวยงาม
เช็ควันเช็ควัน
ดูคนไว้ดูคนไว้คนแม่นตัวเดียว
เฮ้ยเจ็ดสิ
เอเทสอ่ะ
กลางนะ
มาไปนู่น
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย ไปไปไป
ครับ
เดี๋ยว
ไปเอาเอา
โอ้โหอะไรวะเนี่ยกู
เฮ้ยเจ็ดเค
ไม่สั่นเขาเนี่ยที่มันหมา
โอ้ยยิงไงก็ลง
อย่าให้มันยกให้มันยก
สี่ เยี่ยมปล่อยปล่อยมั่วนะ เยี่ยแต่ เนี่ยรู้ตัวเลยเขาไม่เป็นซุปเปอร์ดีเปล่า
เวลาคนจะยิงทำท่ายิงดีดต่ำจะได้ผวา
ไม่ใช่เหรอ
น้อนอยู่ข้างหลังผมถามมาดิได้ยินเสียงลมหายใจเริ่มแผ่วลงบ้างยัง
ไข่ด้อยเบียร์
เริ่มเหนื่อย ลมหายใจเริ่มแผ่วแต่เสียงหัวใจเริ่มเต้นดังขึ้นแล้วนะ
ยิงยิง
เก็บเลยเก็บ
อะไรวะ ยี่โดนถอดหัวไปเลย
อ้าวได้อยู่ได้อยู่
เบียร์ได้อยู่ได้อยู่
โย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 
เฮ้ย นี่
โยโยโย
มีเพื่อนอีกเว้ย
โยโยเยี่ยตัวนี้แม่งดีดว่ะ เยี่ยเติมมา
แล้ว
ครับครับ
เขาไหนปล่อยเขาไหนปล่อยเลย เออ รออยู่ เอารอว่าทีออกมาทีออกมา
ไปแทนไปแทนไป
อัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เตอร์ยิงเตอร์เตอร์ยิง
เฮ้ยเอ้ย
นอกนอกนอก
ไปกี่วะ
โอ้
เฮ้ย
ยสิบสาม
สามว่ะ
ของแท้ว่าทีมนู้น
ตัวคีแมนว่ะเฮียการไม่ยิงลงยังไงชนะ เฮ้ยยังไงวะเนี่ย
เบซ้ายเยอะมาก
โอ้ย เจอสามแต้มไปต้องไม่ปล่อยต้องไม่ปล่อย คนกับอันนี้ไม่ได้เลยโอ้โห
บอกให้อันเอาจริง
อ๋อพี่ไปเล่นข้างนอกผมอยู่ใน พี่จะได้ไม่เหนื่อยมากกว่านี้ผมก็ได้ไม่